สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคนรักพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านเฮงเฮงพระเครื่องได้มีพระบ้านๆมาแบ่งปันนะครับ ท่านใดสนใจโทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ เช่นกันนะครับ ทางร้านเราบริการ เก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปนะฮะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงๆด้วยนะครับผม วันนี้มาพบกับรายการแรกกันเลยนะครับ รายการแรกนะฮะเป็นพระพระหูระมานนะพี่นะ พระหูระมานนะพี่ นี่ฮะของหลวงปู่ศิลานะพี่ ของหลวงปู่ศิลานะฮะ พระหูระมานของหลวงปู่ศิลานะพี่นะ วันนี้ได้มาเจ็ดกล่องนะพี่นะเจ็ดกล่อง สวยๆเลยนะพี่นี่ฮะที่กำลังเป็นกระแสกันเลยนะพี่นะ ต่อโค้ดเก้าหนึ่งสามนะพี่นี่ฮะ เก่าๆสวยๆสวยๆเลยพี่เหรียญสวยๆเลยนะพระหูระมานนะผมได้ไปได้แบ่งมานะพี่นะ ได้แบ่งมา เจ็ดองค์เองนะพี่นะ อ่า ได้เปิดมาเจ็ดกล่องนะพี่เจ็ดกล่องนะอันนี้ เจ็ดกล่องเขาแกะดูเรียบร้อยหมดแล้วนะพี่แกะดูเรียบร้อยหมดแล้ว นี่ฮะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่มี มีเลขโค้ดทั้งหมดมีเจ็ดห้าเก้า สี่เจ็ดหก สองสาม ห้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งสาม สี่ศูนย์ศูนย์ และห้าเจ็ด เราได้มาเจ็ดกล่องนะพี่นะ เนื้อทองแดงสวยๆเลยนะพระหูระมานนะฮะที่แม่ทัพภาคที่สองได้รับไปนั้นสร้างประมาณ สามหมื่น เหรียญนะพี่ สร้างประมาณ สามหมื่น เหรียญนะพี่นะทหารได้ไปประมาณ ห้าพัน เหรียญนะพี่ เหรียญสวยๆเลยนะพระหูระมานนะพี่นะ นี่ฮะ พระหูระมานเก่าสวยๆมีเจ็ดรายการนะครับท่านใดสนใจโทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ ได้เลยนะครับผม เรามีได้มาเจ็ดเหรียญนะได้แบ่งมาจากร้านที่รู้จักกันนะพี่นะเขาแบ่งให้มาแค่เจ็ดเหรียญเองนะพี่นะผมได้มาก็สี่ร้อยบาทแล้วพี่ผมปล่อยห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทองค์ละห้าร้อยบาทพร้อมส่งเลยนะพี่นะ ท่านใดสนใจโทรมาได้เลยนะฮะหรือทักมาดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับพี่ ต่อมารายการที่สองนะครับ รายการที่สองเป็นหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตนะปีสองสี่หกเก้า พิมพ์เสี้ยนตองนะพี่นะอันนี้กระไหลทอง เก่าๆสวยๆเลยพี่ดูนะฮะ นี่ กระไหลทองเก่าๆสวยๆเลยพี่ นะฮะ ดูด้านข้างนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เสี้ยนตองนะนี่ฮะเสี้ยนวิ่งเต็มเหรียญเลยนะพี่นะนี่ ผมได้มาสองเหรียญนะพี่นะเป็นพิมพ์เสี้ยนตองกับพิมพ์ตะขอเบ็ดนะพี่ โหคอดคอดเลยนะฮะนี่พิมพ์เสี้ยนตอง สวยๆเดิมๆกันเลยนะครับ สวยๆเดิมๆกันเลยนะครับนี่ หลวงพ่อกั่นวัดพญาอันนี้พิมพ์เส้นตองนะผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาท อันนี้หลวงพ่อ กั่นวัดพญาอีกเช่นกันนะพี่นะได้มาอันนี้เป็นพิมพ์ตะขอเบ็ดนะพี่ พิมพ์ตะขอเบ็ดจ่อโหก็นี่ฮะ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะพี่นะเป็นเนื้อทองแดง พิมพ์ตะขอเบ็ดสวยๆเลย เก่าๆสวยๆเลยพี่ เห็นไหมฮะ เนื้อทองแดงพิมพ์ตะขอเบ็ดนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลยนะผมขอ ห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปีศูนย์หกนะ หลังยันตะก้อนะพี่นะ นี่สวยๆเลยพี่ จมูกโด่งๆกันเลยนะครับจมูกโด่งๆกันเลยนะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลง หลังยันตะก้อปีศูนย์หกแล้วพี่นะ นี่เก่าๆสวยๆเลยครับเก่าๆสวยๆเลย นะฮะผมขอห้าร้อยบาทเช่นกันครับห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญแปดรอบหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่นะฮะเหรียญแปดรอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ ปีหนึ่งแปดนะเอาเก่าสวยๆเลยนะพี่นะเป็นเหรียญกระไหล่ทองนะอันนี้นะพี่นะนี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลย เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะครับผมขอห้าร้อยบาทเช่นเคยครับเช่นกัน ต่อมาครับผม ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมสองสี่แปดสี่ หูเชื่อมห่วงเชื่อมเก่าสวยๆกะไหล่ทองนะพี่นะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนี่ฮะ เก่าๆสวยๆเลยขอบกระบอกนะพี่นะ หลังยันห้า ภาพผลปูนทวี นี่เก่าสวยๆเลยนะ อ่า หูเชื่อมห่วงเชื่อมนะพี่นะหูเชื่อมห่วงเชื่อม เก่าๆสวยๆเลยครับผมผม ขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญโบสถ์ลั่นสองพี่น้องนะหลวงพ่อเจริญ หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะวัดเขาบันไดอิฐปีหนึ่งสองนะบล็อกไม้กอล์ฟ นี่ฮะ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ฮะ เก่าๆสวยๆกันเลยนะฮะ เหรียญโบสถ์ลั่นหรือเหรียญสองพี่น้องนะฮะ เก่าๆสวยๆเลยเนื้อทองแดงลมดำนะพี่นะ เนื้อทองแดงลมดำนี่ หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญ ผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะฮะรุ่นสองนะปีสองห้าศูนย์สามรุ่นสองนะพี่นะ อันนี้เป็นรุ่นสอง เนื้อทองแดงลมดำนะครับพี่นะนี่ จมูกโด่งๆกันเลยพี่จมูกโด่งๆกันเลย ขอบตัดสวยๆนะ นี่ฮะ เป็นขนเส้นแมววิ่งอยู่นะรุ่นสองนะพี่นะนี่นี่ เป็นขนแมววิ่ง สวยๆเลยนะพี่นะชัดๆกันเลยนะพี่ เก่าสวยเลย นี่ดูด้วยตาเปล่าก็เห็นนะพี่นะอันนี้เป็นเหรียญรุ่นสองนะพี่หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐสวยๆเลยผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญพ่อแก้ว หลวงพ่อแก้วเกสาโรนะหลวงพ่อแก้ว เกสาโรวัดระหารไร่ปีหนึ่งเก้านะปิดตาหลวงพ่อแก้วกะไหลทองสวยๆนะต่อโค้ดอยู่นะพี่ เก่าๆสวยๆเลย เก่าๆสวยๆนี่ฮะขอบตัดงามๆกันเลยนะพี่นะ นี่คมชัดๆเก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยพี่สวยๆเดิมๆกันเลยพี่ดูนี่ ดูนะพี่นะนี่ สวยๆเดิมๆเลยกระไหลทองขอห้าร้อยบาทพอห้าร้อยบาท ต่อมาเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ปีหนึ่งแปดนะพี่นะเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะพี่นะนี่ ทองแดงลมดำต่อโค้ดตัวทอไว้ที่ศอกด้านซ้ายนะ ปีสองห้าหนึ่งแปดเก่าๆสวยๆเลยพี่ เก่าสวยๆดูขอบตัดชัดๆนะ อ่าหลังยันแปดทิศบล็อกจิกนะพี่นะหลังยันแปดทิศบล็อกจิก นี่ วัดละหารไร่สวยๆเก่าๆเลยเดิมๆเลยพี่ นี่ครับพี่เดิมๆเลยนะ สวยๆเดิมๆเลยผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมมะโกนะเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมมะโกปีหนึ่งหก แห่งสุสานไตรรักษ์นะพี่นะนี่ เป็นเหรียญทองแดงลมดำนะพี่ เหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมมะโกหน้าตาคมชัดเลยนะ ดูขอบตัดคมๆมาเลยพี่ นี่ สิบห้าปีสาปีหนึ่งหกนะเก่าๆสวยๆเดิมๆเลยเหรียญสิริมงคล สุสานไตรรักษ์ลำปาง นี่สวยๆเลยพี่เหรียญระฆังนะฮะผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยม เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังสองสี่หกเจ็ด นี่ สวยๆกันเลยดูเม็ดตาคมๆเลยนะกระหนกกระหนกนี่ครบ ชัดๆเลยนะกระหนกสวยๆเลยพี่ ลายกระหนกคมๆชัดๆเก่าๆ ผิวเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ นี่สองสี่หกเจ็ด สวยๆเดิมๆกันเลยพี่ นี่เก่าๆสวยๆเลยนะ ดูเม็ดไข่ปลาชัดๆเลยพี่ นี่ดูด้วยตาเปล่านะพี่นะ สวยๆคมๆกันเลยนะผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อหน่าย หลวงพ่อหน่ายวัดแจ้ง หลวงพ่อหน่ายวัดแจ้งนะฮะ สองห้าหนึ่งเจ็ด เก่าสวยๆหูเชื่อมห่วงเชื่อมหลวงพ่อหน่ายวัดแจ้ง ของดีเมืองอยุธยานะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลยพี่ดูนี่ อ่าเก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลย อ่าเก่าๆสวยๆกันเลยนะพี่นะนี่ หลวงพ่อนายวัดแจ้งนะผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นหลวงพ่อรอด หลวงพ่อรอดวัดคลองเขื่อนสองสี่แปดสอง หลวงพ่อรอดวัดคลองเขื่อนดูหน้าตาหลวงพ่อนะโอ้โหคมชัด เก่าๆสวยๆเลยพี่ดูนะฮะ นี่ เก่าสวยๆผิวเดิมๆเลยครับผม หลวงพ่อรอดวัดคลองเขื่อน สวยๆเดิมๆกันเลยนะครับ หลวงพ่อรอดวัดคลองเขื่อนนะผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ ห้าร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญ หลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยสองสี่แปดสาม หลวงพ่อปานวัดบางเหี้ย นะฮะกะไหลทองสองสี่แปดสามกะไหลทองสวยๆหน้าตาคมชัด หูเชื่อมห่วงเชื่อมขอบกระบอกนี่ฮะ ด้านหลังชัดๆกันเลยนะพี่นะนี่ คมๆสวยๆ หลวงพ่อปาน นี่วัดบางเหี้ยผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธรวัดโสธรวราราม เหรียญอาร์มนะพี่นะผมได้มาสองเหรียญนะเหรียญอาร์มกับเหรียญเสมานะพี่นะ สองสี่หกศูนย์เนี่ยดูชัดๆนะพี่ นี่ ดูชัดๆกันเลยโหยันยานกันเลยนะพี่นะ ขอบตัดสวยๆกันเลยพี่ดู อ่า องค์ไหนดูไม่ชัดทักไลน์มาดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับนี่อันนี้นะ สวยๆเก่าๆเดิมๆเหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธรผมขอห้าร้อยบาทนะฮะต่อมาเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อโสธรเช่นกันครับ เสมาหลวงพ่อโสธรนะฮะวัดโสธรวรารามปีสองสี่หกศูนย์กระไหลทองเหมือนกันเลยพี่ โหยันยานสวยๆนะ ขอบตัดคมๆหลังยันชัดๆนี่ เก่าๆสวยๆกันเลยนะพี่นะ หลวงพ่อโสธรนะเสมาหลวงพ่อโสธรขอห้าร้อยบาทเช่นกันครับห้าร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นหลวงพ่อเกิดวัดสะพานนะ หลวงพ่อเกิดวัดสะพานพิมพ์หน้าแก่นะสองสี่เจ็ดเก้า หน้าคมๆกันเลยดูหน้าตาจมูกโด่งๆเลยนะพี่นะ นี่วัดสะพานหลวงพ่อเกิด ดูชัดๆนะพี่เนี่ยผิวพรรณ เหรียญนี่เรียบตึงเลยนะพี่นะนี่ขอบตัดคมๆดูนะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะสวยๆเดิมๆกันเลย นี่เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะหลวงพ่อเกิดวัดสะพานผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาท ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางบัวสองสี่แปดหนึ่งนะครับผูเชื่อมห่วงเชื่อม สองสี่แปดหนึ่ง เก่าๆสวยๆเลยพี่ เก่าๆสวยๆเลยขอบกระบอกนะ สองสี่แปดหนึ่ง เก่าสวยๆเดิมๆเลยพี่ผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาท ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่ปีหนึ่งสองนะพี่นะ นี่เนื้อทองแดงอันนี้ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ เก่าๆสวยๆเลยพี่ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ เก่าสวยๆเดิมๆกันเลยครับผม ผมขอห้าร้อยบาทเช่นกันครับห้าร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะหลวงพ่อแพรวัด พิกุลทองนะพี่นะ สองห้าหนึ่งแปด ทองแดงลมดำนะ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนี่มีเลขเก้านูนๆอยู่นะที่สังกตินะ เก่าสวยๆเดิมๆกันเลยพี่นี่ เหรียญจตุรพิธพรชัย ที่ระลึกการปฏิสังขรณ์วัดเขาใหญ่สุพรรณ เก่าๆสวยๆเลยพี่ เก่าๆสวยๆกันเลยนะพี่ในคมชัดเลยนะพี่นะ ผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญ หลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะฮะวัดเขาสมอคอนปีหนึ่งเก้า สวยๆเดิมๆเลย สวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะ สองห้าหนึ่งเก้าสวยๆเก่าๆนี่หน้าตาคมชัดดูเม็ดตาดูเส้นผมฮะเส้นหน้าผาก คมชัดเลยผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นหลวงพ่อเนื่อง หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะฮะปีสองห้าหนึ่งหนึ่ง นี่ฮะหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี เก่าๆสวยๆต่อโคตรหน้าใหญ่อยู่ที่สังกติ หน้าตาคมชัดดูนะ ขอบสวยๆก็เลยนะพี่นะ สองห้าหนึ่งหนึ่งเก่าๆสวยๆยันห้า คมๆชัดๆกันเลยนะพี่นี่คมๆชัดๆกันเลยหลวงพ่อเนื่องนะพี่นะ ผมขอห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามปีสองหนึ่งนะห้าสองหนึ่งสวยๆเลยเหรียญรุ่นแรก เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยพี่นี่ ทองแดงงามๆเลยนะพี่นะดูขอบตัดคมชมชัดๆสองห้าหนึ่งหนึ่งเก่าๆสวยๆกันเลยครับพี่นะ อ่า อ่าเก่าๆสวยๆเดิมๆเลยหลวงพ่อกวยห้าร้อยบาทเช่นกันครับ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อโต วัดประดู่ชิมพีหลวงพ่อโตวัดประดู่ชิมพีสองห้าสองสามนะออกวัดศรีขันธ์ เก่าๆสวยๆทองแดงลมดำนะ ดูนะเหรียญสวยเลยนะพี่นะนี่ เก่าสวยๆเลย อืม จีสองสามสวยๆเดิมๆเลยพี่ อ่า เก่าๆสวยๆกันเลยนะผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญพรหมมุนีพระสังฆราชแพร พระพรหมมุนีพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ปีสองสี่หกสี่ ทองแดงลมดำหูเชื่อมห่วงเชื่อม เก่าๆสวยๆหูยันยาน นี่พญานาคสองตัวใหญ่ๆขอบงามๆหลังลึก สวยๆเดิมๆ นะฮะอ่าพระพรหมมุนีสังฆราชแพรโหหกห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทนี่ฮะ ต่อมาเป็นหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขต เก่าๆสวยๆบล็อกสระเอคอติ่งนะพี่นะ บล็อกสระเอคอติ่งเอาสวยๆแล้วพี่ เดิมๆกันเลย นะฮะ ปีสองห้าหนึ่งสองนะทองแดงลมดำสวยๆ นี่ครับ นี่ฮะ เก่าๆสวยๆกันเลยนะฮะ หลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะพี่นะขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็น เหรียญเสือเพ่นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปีหนึ่งเจ็ดนะฮะ หลังยันตะก้อ เก่าๆสวยๆเลยนี่ เหรียญเสือเพ่นปีหนึ่งเจ็ดนะเสือเพ่นดูหางเสือนะพี่นะ นี่รดเลย สวยๆชัดๆเดิมๆกันเลยพี่ เหรียญเก่าๆเลยพี่ดูดิเหรียญเดิมๆสวยๆเดิมๆเลยดู ดูขีดลงมานะพี่นะ ตะกร้อคมชัดเลยนะพี่นะหลังยันตะกร้อคมชัดสวยๆเดิมๆกันเลยนะผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าเก่าๆสวยๆนะสองสี่หกหก นี่ฮะสวยๆเดิมๆกันเลยพี่ สวยๆเดิมๆกันเลย นี่ เม็ดไข่ปลาเต็มๆทุกเม็ด อืม ดูชัดๆอีกหนึ่งรอบนะขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน นี่ฮะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะ นี่ฮะสวยๆเดิมๆกันเลยครับพี่ เก่าๆสวยๆกันเลยเหรียญเดิมๆนะพี่นะเป็นปิดตาสองสี่สามสี่ สวยๆเดิมๆหูห่วงปิ้นๆกันเลยพี่ สวยๆเดิมๆหูห่วงปิ้นๆกันเลย นี่ครับเก่าๆสวยๆกันเลยนะพี่นะผมขอ ห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นหลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพปีสองพันห้าร้อยนะกะไหลทอง ปู่จันทร์วัดศรีเทพปีสองพันห้าร้อยกะไหลทอง สวยๆเลยพี่ นี่ฮะ เส้น วิ่งเต็มเหรียญเลยนะพี่นะ เส้นวิ่งเต็มเหรียญแล้วเลย ต้องดูด้วยตาเปล่านะนี่ ชัดๆเลยพี่ หลวงพ่อจันทร์วัดศรีเทพปีสองพันห้าร้อยขอห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อพรหมวัดช่องแครุ่นพิเศษปีหนึ่งสามนะ เนื้อทองแดง นะเก่าสวยๆเลยพี่ นี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะปีหนึ่งสามรุ่นพิเศษวัดช่องแค นี่ครับพี่ อืม ขอห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนสองสี่เจ็ดสาม รุ่นแรกเลยนะพี่นะสองสี่เจ็ดสามเนื้อทองแดง เก่าสวยๆเลยนะพี่นะ หลวงปู่ไข่นี่ได้มาเรื่อยเลยนะผมได้มาหลายเหรียญมากเลยพี่นี่มีรอยจานด้วยนะพี่นะเก่าๆสวยๆเดิมๆเลยพี่ดูสวยๆเดิมๆกันเลยนะหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะผมขอห้าร้อยบาทเช่นกันครับต่อมาเป็นหลวงปู่ฉุยวัดคงคารามปีสองสี่หกห้ากระไหลทองทองแดงกระไหลทองนี่ทองแดงจ๋าเลยติดกระไหลทองให้หน่อยนะพี่นะหลวงปู่ฉุยวัดคงคารารุ่นแรกเลยนะพี่ขอบกระบอกนะวันนี้โมไม่มีไส้นะพี่นะหูเชื่อมห่วงเชื่อมเก่าๆสวยๆเลยพี่เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นหลวงปู่ทิมเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะพี่นะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนื้อทองแดงเก่าๆสวยๆเดี๋ยวดูหน้าตาหลวงพ่อคมชัดมากเลยนะพี่นะดูดูขอบตัดนี่ฮะอันนี้เป็นรุ่นอรหันต์สัมพุทโธวัดเป็นที่ระลึกในงานฝังลูกนิมิตนะวัดแม่น้ำคูเก่าสวยๆเลยพี่นี่สวยๆเดิมๆกันเลยนะหลวงปู่ทิมอ่าดูให้ชอบดูให้ใช่นะพี่นะดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกใจนะพี่ทางร้านเรายินดีให้บริการทุกท่านนะดูโอชอบองค์ไหนนะโทรมาปิดกับเราได้เลยนะครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะปิดก่อนได้ก่อนนะพี่นะวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปและเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงๆด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ